ทางด้านขวามือนะครับส่วนม.3 อยู่แถวนี้เอง
น้ำหนัก 36 กิโลกรัม สัดส่วน 30 25 31 รพสตบ้านยะรงส่งเข้าประกวดค่ะ
สถานีอนามัยยะดมเป็นผู้ส่งค่ะ สุขภาพจิตใจแข็งแรงดีค่ะ
ทางด้านขวามือนะครับส่วนม.3 อยู่แถวนี้เอง
น้ำหนัก 36 กิโลกรัม สัดส่วน 30 25 31 รพสตบ้านยะรงส่งเข้าประกวดค่ะ
สถานีอนามัยยะดมเป็นผู้ส่งค่ะ สุขภาพจิตใจแข็งแรงดีค่ะ
ยายออมีอะไรจะพูดกับ ขอขอบคุณเบอร์2ผ่านไป สนเถินเชิญมานั่งครับน้องสนครับ ผ่านไปนะครับ10 เซนติเมตรน้ำหนัก50 กิโลกรัมสัดส่วน
แกนวิลล่าส่งเข้าประกวดค่ะ
อย่าลืมนะคะ สวยไหมคะ
5 เซนติเมตรน้ำหนัก45 กิโลกรัม
บ้านบ่อน้ำร้อนส่งเข้าประกวด
รพสตวังใหม่ อยู่แถวนี้เองรพสตทานน้ำทิพย์ เหลือเวลาอีก2 นาที พวงมาลัยเวียน <laughs> บอกเลยนะครับทุกบาท เช็คสถิติการซื้อแล้ว ถ้าทาง ข้างบนเต้น ข้างหน้าก็เต้นได้ ก็ไม่ได้ของเต้นข้างหน้า นี่ เดิน ว่าไปอย่ายอมแพ้สิครับ หมดไป 9,000
ไม่อยากให้เขา กันแล้วก็พาด้วยความจำเป็นหลังมันทรมาน
เสียหน้าเราไม่ยอม 20,000ได้รางวัลไป 2,000หมายเลข 5 และหมายเลข 13เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไร นางกลิ่นสีสร้างคม
จากรพสตทานน้ำทิพย์ค่ะ
นางอาลีแซ่หลี นักกองเชียร์หน่อย
ขอแสดงความยินดีกับ
เรียนเทศบาล6ประชาสรรค์และ
ดิฉันนางสาวจัญญาแซ่เลี่ยงเจ้าหน้าที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตงค่ะ
ขอกล่าวขอบ